ให้กูจะเอาขอหมูมึงเนี่ยเอาไปขายจะไปตามอีค้ากับยายคอย กูขอยืมหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากูกลับมาแล้วกูเอามาคืนให้
มึงมานี่
ฮะ
มานี่
อีเฮียนี่เขามีบทอีกแล้วเหรอ
พูดตาม
แม่สอนพรพันธ์ซะด้วย
ให้ฉันพูดตามพี่อ่ะ
บอกว่า ไอ้ขุน ถ้ามึงเอาลูกหมูกูไป กลับมามึงต้องแต่งงานกับกู
โอเค
นี่ สอนพรพันธ์ด้วยเป็นไง
นี่พรพันธ์ถึงก็ต้องท่องกันเลยเหรอ
ไอ้โขน ถ้ามึงเอาลูกหมูกูไป กลับมา มึงต้องแต่งงานกับกู
นี่
ในอีมี่สิงพรพันธ์แล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
มึงเป็นอะไรของมัน
วันนี้กูต้องมาเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไอ้มึงไปบอกมันที
อีงามไส้ มึงสอนมันมึงสอนให้มันมีอารมณ์หน่อยให้แบบผู้ชายไม่ได้รู้สอนให้แบบมีอารมณ์เข้าใจไหม
ให้มีอารมณ์ไง
ให้
พูดแบบมีอารมณ์อ่ะพูดแบบมีอารมณ์
พูดแบบมีอารมณ์อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
มันจะได้ให้
บอกว่า ไอ้ขุนโอ้ยมีอารมณ์ ทำงานลูกหมูกูไปโอ้ยมีอารมณ์จังเลย ถ้ากลับมามึงต้องแต่งงานกับกูนะโอ้ยมีอารมณ์ โอ้ยโอ้ย ไปพูดเลย
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ลองฟังดิอีกคนมันจะพูดอะไร
เอาไง พี่ขุนโอ้ยมีอารมณ์
ว่า
ถ้ามึงเอาลูกหมูกูไปโอ้ยมีอารมณ์จังเลยโอ้ย กลับมามึงต้องแต่งงานกับกูโอ้ยมีอารมณ์จังเลยโอ้ย
โอ้
เฮ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย
กูปวดหัวเหลือเกินเนี่ย
ก็มึงอ่ะให้กูพูดเนี่ยมันว่ากูแล้วเนี่ย
มึงพูดเองเหรออีควรมึงเชื่อกูเหอะโอ้ยกูจะมาเจออะไรก็ไม่รู้
โอ้ย กูก็เครียด
เช้ากูต้องไปใส่บาตรแต่เช้าเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้วันเนี้ย